โอ้จมมิดแท็กเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรนะครับ Excavator Dump Truck ครับผม วันนี้ก็ ภารกิจ กู้รถแม็คโครติดหล่มครับ Komatsu หนึ่งร้อยสามสิบห้าตูดหม้อครับตูดกลม จมมิดแท็กเลยนะครับ มากับพี่จ้อยครับผม หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ ผมเอา พี ซี สองร้อยมานะครับ <laughs> พี่จ้อยยืนมองดูแล้วครับ หมูวะหมูวะเออหมูพี่จ้อยว่าหมู <laughs> ตัวนี้เป็นเป็นคลองเก่าครับ คลองเก่า เป็นดินดำครับ จมมิดเลยครับผม มันมันมีน้ำบ่ครับตอนที่แรก บ่มีน้ำมันบ่
คล้องเขานะ
ก็ไปแจ้งแหละ
ฮะ
ก็เต้นปุ๊บลงคลองกันเนาะ ก็อยู่แต่ดินมันก็ลงเลยล่ะ
สักสักมาสักมาแบบนี้ บ่ได้สักประมาณว่านึงนี่แหละ
เล่น
มันเหลือมันไหล
ของเลย
พลาดเลย
มันไหล
<laughs>
คิดได้ปะ
เดี๋ยวปิดฝาข้างก่อนครับ
เวลาสวิ่งกระเทียมมันเปิดออกมามันขาดออกจากเลย
ค่อยๆดึงมันวะ
เดี๋ยวยื่นนี่แหละ
อ่า
ถ้าถึงไม่ยื่น
อ่า เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า พี ซี สองร้อยมายืนแทนตัวหนึ่งร้อยสามสิบครับจะมาดึงครับ นี่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดินเลยครับมันดินเลย
ฮะ
มันต้องทำทางเลย
ผมมีข้างใน
ฮะ
ผมมีคนข้างใน
ใครยุ่นพันเขาเลย
เออเพิ่นเขาก็เขา
ก็ขอฟ้าเปิดเมื่อกี้เนี่ยเปิดว่าไงก็เอาไปหลอกเมื่อกี้
อืม จะจะค้ำห้องทางนี้ก่อนบ่
แม่
เอาตัวนี้เห็นบ่ห้องเลยเป็นบ่
คิดว่าเขาจะเอาตัวนี้แหละยัดเข้าไป ด้านนี้ดันจะพ้องขึ้นไว้ว่ากัน
เจ้า
ดีพอดีตัวนะจะได้มาข้างนี้ก่อน
มาหยัง
โอ้
มายก
ยกไฟมัน
ให้ตัวนี้ค้ำเราค่อยกันยกค้ำปุ้งกี้ยกกัน
ทำ เออ
โอ้ยสายแล้วระวังเอา
เนาะค่อยๆยกกันที่ติด
ลองมึงก่อนว่าเราจิค้ำยกเจ้าของขึ้นบ่ ขอยานมันดูดเดี๋ยวนี้
ต้องเอาไปติด ตะกี้เขาเป็นยกไปติด
หืม ขอยานมันดูดดิเดี๋ยวนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าจะ ค้ำแล้วก็ยกตัวเองขึ้นไหมนะครับ
อ๋อ ค่อย
เจ้าย่างมานี่ป่ะ เอา อ่าขึ้นง่ายๆเด้อปูเอ้ย <laughs> นี่ครับ เอาพี่ใหญ่มารอ ตัวนี้ก็อันตรายหมดนะครับนี่ ลงมาเป็นขี้เลนขี้โคลนหมดครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่จ้อยขยับ ฟังไมค์ก่อน คันนี้นี่เคยจมสองสามครั้งแล้วนะ อ่ะยังดีครับที่น้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเป็นกั่นของโคลนครับ อ่ะขยับแล้ว ยกครับ ได้ไหม อ่ะ ขึ้นมา standby รอแล้วครับ โอ้เจอโคลนอีกแล้ว ยังไม่เจอแท็กข้างหนึ่งนะครับเพิ่งจะเห็นแท็กข้างเดียวครับ ของผมเดินบ่อยก็ไม่ได้ครับ เดินบ่อยนี่อันตรายเหมือนกันครับเพราะว่าคันใหญ่ ให้พี่จ้อย เคลียร์ทางก่อนครับ จะขุดเอาดินฝั่งด้านล่างที่จมนะครับที่ตะแคงอยู่ จะเอาแล้วก็จะเอา กอไผ่ครับ รากรากกอไผ่นะครับไปลอง แล้วก็กะว่าจะให้ เจ้าตัว ของเขานะครับ ค้ำยันเพื่อจะดีดขึ้นแล้วก็ เอากอไผ่ครับเข้าไปลองด้านล่างแท็กนะครับ ฝนก็ตกด้วยครับผม ฝนตก ฝนตกไปปล่อยนะครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้าพอดี ไม่อยากจะให้เกิดนะครับเรื่องแบบนี้ เสียเวลานะครับแล้วก็อันตรายด้วยครับผม เอ้ย เป็นอาร์มธรรมดาครับ เจ้าตัวร้อยสามห้านะครับ ตูดหม้อ ตูดกลม ส่วนพี่จ้อยนั้นก็เป็นอาร์มยาวพิเศษครับ ไม่มีอ่ามีแต่กอไผ่ครับผม ไม้ไผ่ นี่ ไม้ไผ่เอามาลองครับ ก็อาศัยว่าจะใช้คันของผมครับ เป็นแรงดึงนะครับ อ๋อเดี๋ยวลองให้เจ้าตัวเขานะครับ ยันขึ้นอ๋อขยับอยู่ครับ ขยับอยู่เอ๊บอืมขยับอยู่ครับอ๋อเห็นแท็กแล้วครับ เห็นแท็กแล้วโอ้โหยิ่งดิ้นยิ่งจมครับแหมขึ้นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จ้อยเอาอันนี่ไปห้องเลยมันวะเดี๋ยวผมจะเอากอไผ่ครับเฮ้ยผมก็เสียวๆอยู่นะเสียวว่าผมจะลงอ่ะโอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน อี พี สองครับผมคลิปนี้ก็ไว้ติดตามใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับ